กิ้งกือมีกี่ขาคะเพื่อนๆ กิ้งกือเป็นสัตว์ที่มีเปลือกตัวแข็ง ลำตัวยาว แบ่งเป็นปล้องไม่แบ่งอกหรือท้องให้เห็น ปล้องตามลำตัวจับกันเป็นคู่ตามยาว ยืดหดเข้าหากันได้ ทำให้สามารถขดตัวเป็นวงกลมได้เมื่อถูกรบกวนค่ะ ปล้องแต่ละคู่จะมีขาสองคู่ ยกเว้นปล้องแรกไม่มีขาค่ะ ปล้องที่สองถึงสี่มีขาเพียงคู่เดียวค่ะ จำนวนขาอาจมีได้ถึง สองร้อยสี่สิบ คู่ หรือ สี่ร้อยแปดสิบ ขาค่ะ กิ้งกือทุกชนิดมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศ ต้นไม้ในป่าเขตร้อน อาจไม่สามารถยืนต้นได้หากไม่มีกิ้งกือ ที่ทำหน้าที่ย่อยสลายเศษซากพืชใบไม้ลูกไม้ให้กลายเป็นแร่ธาตุอาหารกลับคืนสู่ธรรมชาติค่ะ โดยมีจุลินทรีย์คอยช่วยเหลือ ซากพืชที่กิ้งกือกินเข้าไป ก็จะถูกถ่ายออกมาเป็นมูลก้อนเล็กๆ คล้ายยาลูกกลอนค่ะ ที่มีทั้งจุลินทรีย์และสารอินทรีย์ที่ช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดิน เช่นเดียวกับมูลของไส้เดือนและหอยทากค่ะ